โอ้โห สุด เอาละเพื่อนๆ อดใจไม่ไหวขอนิดหนึ่งครับ เรื่องเรื่อง <laughs> เพิ่งถึงบ้านก็เลยขอนิดนึงแบตมันจะหมดละ เรื่องของคำถามนะครับ คำถามในรอบสุดท้ายเนี่ย ถ้าเอาในทัศนคติของแจ๊ดนะ ถ้าแจ๊ดจะตอบนะ ก็จะตอบว่า ยุโรป สหรัฐอเมริกา เอเชีย ออสเตรเลีย และทุกภาคพื้นทวีป ที่ล้วนแล้วแต่เป็นมนุษยชาติในโลกนี้ เราล้วนแล้วแต่มีศักยภาพ มีความสามารถที่ไม่เหลื่อมล้ำกันไปกว่ากันเลย ทุกคนคือคนเก่ง ทุกคน ขอโทษครับ ทุกคนคือคนเก่ง ทุกคนคือทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่า โปรดข้ามผ่านความขัดแย้ง เชื้อชาติชนเผ่าเผ่าพันธุ์ เรามาจับมือกันเพื่อสร้างโลกนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ